วันนี้จะมาสรุปที่เราเรียนมาทั้งหมด ก็คือการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ รูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะ เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัว โดยที่ a ไม่เท่ากับ0ก็คือมันจะมี x กำลังสองเสมอนะ ถ้า a เป็น0จะไม่มี x กำลังสอง แต่เขาไม่ให้ a เป็น0เช่น x กำลังสองบวก5เท่ากับ 2x จัดให้อยู่ในรูปทั่วไป แล้วก็ย้าย2มาอยู่ฝั่งนี้ ก็จะได้ x กำลังสองลบ 2x บวก5เท่ากับ0อยู่ในรูปทั่วไปแล้ว เราก็มาหาค่า a ว่า a คืออะไร ข้อนี้ a คืออะไรคะ
A คือ1ใช่ไหมคะ
ใช่ b
B คือ2
b คืออะไร
B คือ 2
สอง
b คือ2เฉยๆไหม2หรือลบ2
ลบสอง
ค่ะลบ 2
b คือลบ2 c คือ
5ค่ะ
ตัวสุดท้าย4 c คือ5พอเราจัดอยู่ในรูปทั่วไปเราก็หาได้ว่า a b c คืออะไร a b c เขาเอาไปใช้หาคำตอบโดยใช้สูตรนะ ใช้สูตรมันจะใช้ค่า a b c ทีนี้เราหาคำตอบโดยวิธีแรกคือการแทนค่า การแทนค่าก็คือเราจะสุ่มตัวแปรมา แล้วก็แทนลงในสมการที่เขาให้มา สมการนี้ แล้วคำตอบจะเป็นจริง เช่น0เท่ากับ0อย่างเงี้ย สมการทั้งสองฝั่งเป็นจริง เราจะได้ว่าตัวที่เรานำสุ่มมาเป็นคำตอบของสมการ ต่อมาเราแทนให้ x เท่ากับ3มันก็เป็นจริงอีก แล้วสมการกำลังสองตัวแปรเดียวมันมีสูงสุดได้แค่2คำตอบนะ ถ้าได้2คำตอบแล้วเราก็หยุดหา ได้2คำตอบ ต่อมา วิธีที่2คือวิธีการแยกตัวประกอบผู้ใช้โจทย์เดียวกันนะ แยกตัวประกอบเราจะแยกเป็น2วงเล็บ อะไรคูณกันได้บวก3บวกกันแล้วได้ลบ4มันก็คือลบ1กับลบ3พอได้แล้วเราก็นำ2วงเล็บมาเท่ากับ0แบบนี้ได้ x เท่ากับ1 x เท่ากับ3นำมาตรวจสอบโดยแทน1ลงไปในสมการแทน3ลงไปสมการ ถ้าเป็นจริงแสดงว่าคำตอบทั้ง2คำตอบ คือคำตอบของสมการ อันนี้คือวิธีที่สองต่อมาวิธีสุดท้าย คือการใช้สูตร การใช้สูตรก็คือเราจะจัดรูปให้มันอยู่ในรูปทั่วไป โจทย์ข้อนี้มันอยู่ในรูปทั่วไปแล้ว เราก็ไปหาค่า a b c เลย ได้ค่า a 1ค่า b คือลบ4ค่า c คือ3เราก็มาแทนใน รูทก่อนในรูทตรงนี้นะ มันคือ b กำลังสองลบ 4ac แทนในรูทเพื่อที่เราจะรู้ว่าถ้าในรูทมันติดลบ มันจะไม่มีคำตอบ มันจะไม่มีจำนวนจริงใดเลยเป็นคำตอบ แต่ว่าถ้าในรูทเป็นศูนย์มีกี่คำตอบคะ ในรูทเป็นศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์มีหนึ่งคำตอบ
หนึ่งคำตอบ
ถ้าในรูทเป็นจำนวนจริงบวก มีกี่คำตอบ
สองคำตอบค่ะ
มีสองคำตอบนะ ก็คือในรูท ติดลบ ติดลบ ไม่มีคำตอบ ในรูทเป็นศูนย์มีหนึ่งคำตอบ ในรูทเป็นบวก มีสองคำตอบ เวลาจะใช้สูตรเราต้องมาแทนในรูทก่อน เพื่อที่เราจะรู้ว่ามันมีกี่คำตอบนะคะ แทนในรูทเราก็จะได้ค่า x เท่ากับบวกลบ2เอ้ย x เท่ากับ2บวกลบ1จะได้ว่า x เท่ากับ2บวก1กับ2ลบ1ก็เป็น2คำตอบ แล้วก็ตอบ1กับ3จะเห็นว่าทั้ง3สูตรทั้ง3วิธีมัน ได้คำตอบเหมือนกัน นักเรียนว่าวิธีไหนง่าย มีการแทนค่า การแยกตัวประกอบ การใช้สูตร
แทนค่าง่ายกว่าค่ะ
แทนค่าเหรอ ก็ครูพาหยิบขึ้นมาแล้วมันตรงไง
สำหรับ
ถ้านักเรียนไปหยิบเองนักเรียนอาจจะไม่ตรง
ก็อาจจะใช่ค่ะครู
แบบว่านักเรียนอาจจะไปหยิบ ใช่ อันนี้ครูหยิบตัวตรงมาเฉยๆแบบว่า x เท่ากับ1มาเลย x เท่ากับ3ถ้านักเรียนหยิบนักเรียนอาจจะไปหยิบ1 2 3มาก่อนก็ได้ ก็จะได้แทน3รอบ แต่ส่วนมากเขาจะใช้อันนี้แหละ แยกตัวประกอบ วิธีที่2ถ้าใช้วิธีที่2ไม่ได้ก็มาใช้วิธีที่3ได้แน่นอน อาจจะเป็นตัวเลขเพี้ยนๆหน่อย แต่มันก็คือคำตอบ ทีนี้คือการแก้โจทย์ปัญหา การแก้โจทย์ปัญหามี4ขั้น อ่านโจทย์ สร้างสมการ แก้สมการ แล้วก็ตรวจคำตอบ มันจะยากตรงที่อ่านแล้วก็ไปแหละขั้นหนึ่ง พอเราได้ขั้นหนึ่งแล้ว ขั้นสองเราก็มาทำเป็นสมการ พอเป็นสมการแล้วขั้นสามอีกอยู่ที่เราทำนี้ก็คือการแยกตัวประกอบ ว่าจะใช้สูตรได้หมด มันช้าไหมเรียน ทำไมครูสอนน้องม.1 กว่าสไลด์จะไป สไลด์มันไปตามครูไหม
ไปตามอยู่ค่ะ
โอเค ทีนี้ครูเอามาให้ทำหนึ่งข้อ อันนี้คือใบงานที่ 3.8 ข้อ 1 นะครูเอามาทำเฉลยให้ ก็คือผลคูณของจำนวนเต็มสองจำนวนที่อยู่ติดกันเท่ากับ 240 จงหาสองจำนวนนั้นจำนวนที่อยู่ติดกันก็คือมันเรียงกันอยู่มันเช่น1กับ2 3กับ4 4กับ5 5กับ6อย่างเงี้ยมันอยู่ติดกัน นี่อ่านโจทย์แล้วกำหนดตัวแปรให้ x คือจำนวนแรก แล้วจะได้ว่า x บวก1คือจำนวนที่2เพราะว่ามันอยู่ติดกันจำนวนแรกคือ x จำนวนที่2คือ x บวก1ถ้าจำนวนแรกคือ x ลบ1จำนวนที่2คืออะไร นักเรียน ถ้าครูให้จำนวนแรกคือ x ลบ1จำนวนที่2ของครูจะคืออะไรคะ ไม่มีใครตอบ สุภวีตอบครูหน่อย
จำนวน
จำนวนอะไร
X เหรอคะ
ใช่ ถ้าจำนวนแรกคือ x ลบ1ก็คือ มันอยู่ฝั่งขึ้นก่อนแล้วทีนี้จำนวนที่สองมันคือ x เช่นจำนวนแรกคือ x ลบ1เป็น3จำนวนที่สองคือ4ก็คือเป็น x เฉยๆ แต่ข้อนี้ครูให้เป็น x กับ x บวก1ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เราจะแทน แต่ว่าคำตอบเราจะได้เหมือนกันนั่นแหละ ต่อมาขั้นที่สองสร้างสมการจากปัญหา เขาให้มาบอกว่าผลคูณของจำนวนเต็มที่อยู่ติดกันสองจำนวนเท่ากับ240แล้วก็นำสองจำนวนที่เราแทนมาเลย จำนวนแรกคือ x จำนวนที่สองคือ x บวก1เท่ากับ240อันนี้เราได้สมการแล้วนะพอได้แล้วเอามาแก้ แล้วก็คูณเข้าไปกระจายเข้า กระจาย x เข้า ได้ x กำลังสองบวก x ลบ240ย้าย240มาทางนี้นะเท่ากับ0ทีนี้ก็แยกสองวงเล็บอะไรคูณกันได้ลบ240บวกกันได้1ก็คือลบ15กับบวก16คูณกันได้ลบ240ทีนี้ก็มาแยกเป็น2วงเล็บ แยก2วงเล็บเอามาเท่ากับ0ได้ x เท่ากับ15กับ x เท่ากับลบ16ทีนี้ครูหยิบมาตัวหนึ่งคือ x เท่ากับ15ก็คือจำนวนแรกเป็น15จำนวนที่สองคือ15บวก1ได้16ทีนี้นำ15กับ16มาคูณกันมันได้240ก็คือมันตามเงื่อนไข แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้มันเป็นจริงก็คือ15กับ16แต่ทีนี้คำตอบของเราอีกข้อหนึ่งมันคือลบ16ถ้าเรานำ x คือลบ16มา ครูขอเขียนตรงนี้นะ ลบ16แสดงว่าอีกจำนวนหนึ่งมันคือ x บวก1ก็คือลบ15ลบ15นะ แล้วทีนี้เรานำลบ16กับลบ15คูณกันมันได้240ไหม
ได้ค่ะ
ได้ แสดงว่า สองจำนวนมันเป็นได้ทั้งสองแบบก็คือ15กับ16แล้วก็ลบ15กับลบ16ดังนั้นมันต้องตอบลบ15กับลบ16ด้วยนะ ครูขอต่อทางนี้นะ คือ ลบ16ลบ15 15 16สองจำนวนแรกคือลบ16กับลบ15สองจำนวน หลังคือ15กับ16ได้ทั้งสองคู่ มีใครงงไหมคะ มีใครทำใบงานไม่ได้ไหมให้ครูเฉลยไหม ถ้าทำได้ไม่เป็นไรนะ หมดแล้ว ทีนี้ ให้นักเรียนไป ทำข้อสอบที่ครูโพสต์ลงให้ใครยังไม่เข้ากลุ่มไปเข้านะครูเอาส่งไว้ในแชทให้แล้ว กลุ่มเฟซ เดี๋ยวครูแคปหน้าจอแป๊บ นักเรียนยังอยู่ไหม เดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ เช็คชื่อ วันนี้ วันที่11ใช่ไหม3/1มีใครบ้าง
ณัฐพลครับ
ชัยดา
อัครพลครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะชายาดาเลขที่
อลิสราค่ะ
อย่าเพิ่งชายาดา
ลามิตา
ครูอยู่ชายาดาอยู่นักเรียนอย่าเพิ่ง
ชัยดาเลขที่11เมกะ12ค่ะ
ณัฐพลครับ
ชายาดาเลขที่ 12นะ
อลิสราค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
อลิสรา
อัชราค่ะ
อลิสราทองแก้วใช่ไหม
ค่ะ
อัชราเหรอ โมลา
ใช่ค่ะ
ครูคะถ้าพูดมันจะสวนกันทำไมครูไม่ไปในนี้เลยค่ะ
ดานุพัฒน์ค่ะ ดานุพัฒน์
นักเรียนไม่เขียนชื่อตัวเองอ่ะ
เลขที่ 3
ไม่ทำไมแบบให้ครูอ่านเสร็จก่อนแบบทำอะไรเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยพูดทีละคน
ทำไมไม่เรียงตามเลขที่เลยอะ
อัชรา
ก็มาไม่ครบไง
ลิสราแล้วก็มีชยาดา จะเปิดอ่านในนี้ก็ได้ ชยนัทอยู่ห้องหนึ่งไหม ดานุพัฒน์อยู่
ธนพลครับ
ดานุพัฒน์อยู่ห้องหนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณ
ธนพลครับ
ให้ แคปไปดีกว่าคุณถ่ายรูปไป